สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มไปดูความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผม มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของไพ่ Queen of Cups นะผมเป็นภาพของราชินีถือถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับที่เขากำลังถือถ้วยที่มีน้ำของเขาเนี่ยไม่ยอมปล่อยน้ำที่มือเขาเนี่ยไหลออกไปอีกทั้งที่เขาเหมือนกับนั่งแล้วก็นั่งมองดูน้ำที่มันไหลไปเนี่ยแต่เขาก็รู้นะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะให้น้ำที่เขาจะปล่อยออกไปเนี่ยไหลกลับคืนมาได้เขาก็เลยเหมือนกับยังเสียดายยังยังคงเหมือนกับอยากจะรักษาความรู้สึกอยากเก็บตรงนี้เอาไว้อยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับผมว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับยังคงเก็บความรู้สึกอะยังคงเหมือนกับยังรู้สึกอยู่อะยังคงเหมือนกับดูนะว่ามันเหมือนกับน้ำที่มันไหลไปมองดูน้ำที่มันไหลไปก็เหมือนกับความรักของเราเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วมันไหลไปแล้วเราไม่สามารถให้มันย้อนคืนหรือกลับคืนมาได้แล้วแต่เราก็ยังคงเหมือนกับถือถ้วยใบนี้อยู่นะครับผมยังมีความรู้สึกอยู่ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเวลาเนี่ยที่ผ่านไปเนี่ยใครบอกว่าเวลามันช่วยลืมเวลามันช่วยลบแต่หลายๆท่านเนี่ยจะรู้สึกว่า เวลาเนี่ยที่ไหลผ่านพ้นไปเนี่ยหมุนออกไปเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยของเราเนี่ยเหมือนกับเราเดินสวนทางมันเหมือนกับเวลาไม่ได้ช่วยให้ลืมเลยเหมือนกับเวลามันเหมือนกับเราปล่อยให้มันผ่านไปเราเดินสวนกาลเวลายังคงเหมือนกับรู้สึกอยู่ยังคงมีความรู้สึกที่เหมือนกับยังถือไว้อยู่ในใจยังเก็บไว้อยู่ยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างไม่อยากจะสูญเสียความรู้สึกตรงนี้ออกไปทั้งที่รู้นะว่าเขาไม่มีวันที่จะกลับมาหรือว่าคนรักของเราหรือว่าความรักของเราที่เราสูญเสียไปเนี่ยมันไม่ย้อนกลับคืนมาแล้วไม่สามารถกลับมาได้แล้วแต่เรายังคงรู้สึกเหมือนกับนึกถึงถ้วยใบนี้ถ้วยในนี้เมนี้ที่นี้เหมือนกับน้ำเหมือนกันแหละแต่เราค่อนข้างจะเห็นคุณค่าของมันก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่เราเห็นคุณค่าของเขาของใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่เรายังคงเหมือนกับ เอาตรงนี้มาเป็นพลังในการก้าวเดินต่อไปในการที่เหมือนกับเดินต่อไปในวันข้างหน้าคิดว่าสักวันหนึ่งความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เขารับรู้เราเหมือนกับคนที่ยังรู้สึกว่าถึงการที่มีค่าของกันและกันอยู่นั่นแหละเรื่องของความรักนะครับและไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญใบนี้เห็นไหมครับผมคุณก็เห็นนะว่าตอนนี้เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งเขาตาบอด Four of Pentacles เนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งเขาตาบอดเขาไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้ก็บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าคุณคงมีความรู้สึกในใจมากมายเลยคุณอาจจะไม่ได้เห็นเขาแล้วในชีวิตของคุณแต่คุณมีความรู้สึกที่มันอยู่ในใจอ่ะเหมือนคุณใช้หลับตาใช้หัวใจใช้ความทรงจำใช้ความรู้สึกเนี่ยในการที่จดจำใครสักคนหนึ่งหากคุณใช้สมองใช้สายตาในการจดจำเขาเนี่ยป่านนี้คุณคงลืมเขาไปแล้วแต่เหมือนกับคุณเนี่ยไพ่สี่เหรียญเข้ามายังคงเก็บความรู้สึกยังเก็บหลายๆสิ่งหลายอย่างไว้อยู่ในใจคุณคงมีคำพูดหลายๆคำพูดที่อยากจะบอกเขานะครับผมไพ่สี่เหรียญใบนี้ได้บอกว่า มันมีคำพูดมากมายที่เราจะบอกเขามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำนะครับผมมีหลายที่เลยที่เราจะทำร่วมกับเขาอยากจะไปกับเขาแต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะพูดหรือบอกหรือทำอะไรร่วมกับเขาได้ต่อไปแล้วทำได้แค่เพียงเหมือนกับหลับตาแล้วก็เหมือนกับนึกถึงว่าอยากจะทำนะเหมือนกับไพ่สี่เหรียญใบนี้เลยนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่าควีนถือถ้วยเข้ามา ควีนถือถ้วยใบนี้ได้บอกว่าตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง คุณก็เหมือนกับคนที่ คนที่เหมือนกับจับปลาไว้ในมือแล้วก็จับถ้วยไว้ในมือเหมือนกับ Page of Cup ใบนี้แหละ คนคนหนึ่งที่เหมือนกับคิดรู้นะครับผมว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเกิดเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงที่จะไปเลือกสิ่งใหม่ แต่คุณก็เหมือนกับยังเสียดายปลาข้างนี้อยู่ ก็เหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หลายท่านแหละ คุณคงเสียดายแหละ คุณก็รู้นะว่าถ้าคุณไม่ยอมไปต่อ คุณไม่ยอมเริ่มต้นใหม่ คุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณก็จะไม่พบเจอถ้วยใบนี้หรอก ถ้วยทองคำสิ่งที่มีค่า ความรักที่มันดีๆหรือความรักที่มันเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่คุณเหมือนกับเสียดายปลา เสียดายความรู้สึกที่เราอยู่กับมันมานาน ปลาอาจจะไม่ได้อร่อยอะไรหรอก แต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันคือสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราแบบเราอยู่กับมันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้บอกว่า ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณก็จมอยู่กับสิ่งสิ่งเดิม ความรู้สึกเดิมๆที่คุณเคยรู้ว่าปลาตัวเนี้ยมันตายไปแล้ว คุณก็ยังจะจับมันไว้ในมืออยู่ ก็เหมือนกับความรักของเราแหละ คุณก็รู้ว่าความรักของคุณกับเขา ความรักที่คุณสูญเสียไปเนี่ย มันพังไปแล้ว มันร้าวไปแล้ว มันแตกสลายไปแล้ว มันก็ไม่สามารถกลับมาเปลี่ยนแปลงหรือว่า กลับมาทำให้ดีกว่าเดิมได้ แต่คุณก็ยังเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เฝ้ารอการสิ่งที่เหมือนกับอยากจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แต่ตอนนี้มันเหมือนกับการที่ การเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือดาบเข้ามากับ Emperor นะครับ ไพ่สองใบนี้เนี่ยมาดูกันว่าทำไมถึงไม่สามารถทำได้ เพราะเด็กถือดาบเด็กถือถ้วยใบนี้เนี่ยมันคือการที่เราอยากจะขอโอกาส แต่ไพ่ขึ้นมาว่าคนที่เขาไม่ให้โอกาสคุณตอนนี้ Emperor กับคิงถือดาบ คนคนนี้เขาตัดใจคุณจากคุณได้แล้ว คนคนนี้เขาเหมือนกับคนที่เขาลืมคุณไปแล้ว เขาอาจจะเจอสิ่งที่มันดีกว่า เจออะไรหลายๆอย่างที่ดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นไพ่คิงถือดาบเข้ามากับ Emperor ใบนี้ได้บอกว่ามันเหมือนกับความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อะครับ เขารู้นะว่าเขามีอำนาจ ตอนนี้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาดีกว่าคุณ เขาคิดว่าตอนนี้ชีวิตของเขาไปข้างหน้า เจอสิ่งที่เขาต้องการ ชีวิตของเขาเหมือนกับหัวใจของเขาเนี่ยมีหัวใจเพื่อวันข้างหน้า ชีวิตของเขาก็เช่นกัน มีเพื่อวันข้างหน้าเช่นกัน แต่หัวใจของคุณความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยเหมือนกับมีหัวใจให้กับควีนถือถ้วย หัวใจให้กับความหลังนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ได้บอกว่าคุณก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขาคงไม่ลำบากหรอกที่จะลืมเรื่องราวต่างๆ ที่จะลืมความรักของเรา แต่เราเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับวางหัวใจเพื่อเขาแล้ว วางหัวใจให้กับเขาไปแล้ว รักเขาไปแล้วรู้สึกกับเขาไปแล้ว ก็เหมือนกับเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยังลืมยาก หรือว่ารู้สึกว่ารักใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนกับ ถ้าลองรักใครมากๆ หรือทุ่มเททั้งหัวใจแล้วเนี่ย มันเหมือนกับก็มักจะเหมือนกับทุ่มเทรู้สึกฝังใจกับสิ่งสิ่งนั้น ไม่เหมือนกับไพ่ Emperor เข้ามานะครับ ไพ่ Emperor ใบนี้บอกว่าก็หัวใจของเขาเขามีวางแผน มีความคิด มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการเพื่อวันข้างหน้า เขาไม่เคยนึกถึงเราไม่ได้แคร์เรา เหมือนกับที่เรารู้สึกเหมือนกับเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับคิงถือดาบเข้ามา คนคนนี้ถ้าคุณจะกลับไปเนี่ยเขาก็เหมือนผู้ชายคนนึงที่ถือดาบรอคุณอยู่นะครับ การที่เขาถือดาบรอคุณแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับการตัดสินใจว่าเขาเนี่ยเหมือนกับคนที่พร้อมจะตัดคุณแล้ว คนที่เขาไม่ต้องการที่จะกลับมาหรือคนนี้คนนี้เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าบอกเลิกคุณหรือตัดสินใจว่าจะไม่ต้องการคุณหรือยังโกรธคุณอยู่ หรือยังไม่อยากต้องการที่จะกลับมาคุยกันดีๆอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่คิงถือดาบไปเนี่ยว่าคุณกลับเข้าไปหาเขาหรือขอโอกาสเขาเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจบอกเลิกคุณอีก หรือทำร้ายคุณกลับมาอีก คุณก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาถือดาบอยู่ คุณก็เห็นนะว่าตอนนี้ถ้าคุณเข้าไปเนี่ยคุณต้องเจ็บแน่นอนเลย คุณต้องถูกเขาปฏิเสธแน่นอนเลย มันมีโอกาสที่คุณจะถูกทำร้าย มีโอกาสที่คุณจะเจ็บปวดกว่าความรู้สึกที่คุณยังเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไพ่ Queen ถือถ้วยเข้ามากับ King ถือดาบเหมือนกับความรู้สึกที่เราเหมือนกับยังเจ็บไม่พอใช่หรือเปล่ายังอยากกลับกลับเข้าไปเจ็บยังกลับเข้าไปทำร้ายตัวเองลองกี่ครั้งคำตอบก็คือเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคุณอาจจะมีหลายๆที่อยากจะไปกับเขาคุณอาจจะบอกลองดูอีกทีได้ไหมลองเริ่มต้นกันอีกได้หรือเปล่าเรามีหลายที่อยากจะไปอยากใช้เวลากับเขามากมายเลยแต่ไพ่มาบอกว่าคนคนนี้ตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะกลับมาไม่พร้อมที่จะกลับมาทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกับคุณไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่ Tower นะครับไพ่ Tower ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับหอคอยที่มันพังทลายลงนะครับมันเหมือนกับหอคอยที่เหมือนกับถูกฟ้าผ่าความรู้สึกอันนี้มันเหมือนกับการรู้สึกที่คุณอาจจะมีปัญหาคนรักอย่างหนักเลยเรื่องการไม่เข้าใจกันเรื่องการทะเลาะกันหรือปัญหาที่คุณมันกับทำให้ต้องเลิกรากันไปและเขาเองเป็นคนที่เหมือนกับไม่พอใจอย่างมากรู้สึกโกรธคุณอย่างมากรู้สึกเหมือนกับตัดคุณอย่างทิ้งคุณอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับ Tower เข้ามากับ King ถือดาบตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเข้าไปอ่ะมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมคุณเข้าไปก็อาจจะถูกเขาตัดอยู่หรือชีวิตของเขาตอนนี้มีชีวิตที่มันดีกว่ามีชีวิตที่มันเจอที่มันดีกว่าเราหรือเจอความสุขเจอความต้องการของเขาเขาก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมาแคร์หรือว่าสนใจเรานั่นเองนะครับ ซึ่งไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบใบนี้ก็เหมือนกับ Knight of Swords นะครับผมเหมือนความรู้สึกของคุณที่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยนะตอนที่เราเขาไปจากเราตอนที่ทุกครั้งที่เราทะเลาะกันทุกครั้งที่เราจากกันไปทุกครั้งที่เราเลิกกันเนี่ยเขาเคยเข้ามาหาคุณทุกครั้งเลยมันเปรียบเสมือนกับความรู้สึกที่เราเคยชินกับสิ่งสิ่งนี้กี่ครั้งแล้วที่เราเคยเลิกกับเขาแต่ทุกครั้งเขาก็กลับมาแต่ทำไมครั้งนี้เขาเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือดาบ Tower กลับแปลกไปมากกว่าเดิมกลับไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมา เพราะฉะนั้นอัศวินถือดาบใบนี้ก็เหมือนกับความรู้สึกที่เรายังนึกถึงคนคนนึงนะ ที่เขาเคยทำทุกอย่างเพื่อเราไม่ว่าเราจะแย่แค่ไหนอะไม่ว่าเราจะโกรธไม่ว่าเราจะเสียใจไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าความรักของเรามีปัญหาก็ตามเราก็พร้อมจะไปต่อด้วยกันนะครับอัศวินถือดาบใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หลายท่านแหละว่าตอนเนี้ย คุณค่อนข้างจะนึกถึงว่าเราอยากจะไปต่อเหมือนเดิมอะเรามีปัญหาอะไรเราไม่เข้าใจกันเรามีปัญหากันเรา ทะเลาะกันหรือว่าเราเลิกกันเนี่ยเราก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องกลับมาเหมือนเดิมต้องกลับมาเหมือนกับที่เคยเป็นแต่สิ่งหนึ่งก็คือเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า Temperance เข้ามานะครับไพ่ Temperance ใบนี้ก็เหมือนกับความรู้สึกที่เหมือนกับคุณทำได้แค่เพียงเหมือนกับมองดูน้ำที่มันไหลไปอะนะครับสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องปล่อยไอ้ขันน้ำใบนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ยให้มันไหลไปเช่นกัน นะครับที่ที่เราเคยยืนที่เราเคยได้ตอนนี้หมายของไพ่ Temperance Temperance ความรู้สึกที่เหมือนกับมันเหมือนกับสิ่งที่เราสูญเสียลงไปตอนนี้มันเหมือนกับความไม่มั่นคงอะ ความรู้สึกที่มันเหมือนกับมันสูญเสียความรู้สึกความรู้สึกที่มันเหมือนกับการที่เราได้ความเจ็บปวดด้วยความเสียใจอีกข้างนึงก็รู้สึกดีนะครั้งก่อนมันเคยรู้สึกดีเมื่อก่อนเราเคยมีความสุขเมื่อก่อนมันก็ดีนะจริงๆตอนนั้นมันก็ดีนะแต่ปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้ นะครับมันเหมือนกับการที่เรามือข้างนึงจับไฟเอาไว้ตอนนี้ทำไมมันเจ็บจังเลยตอนนี้ทำไมเหมือนกับไม่เหมือนเดิมมันก็เหมือนกับไพ่ Temperance เข้ามา มองดูน้ำที่มันไหลไปมองดูน้ำที่มันผ่านไปไม่สามารถหวนคืนมาได้เหมือนกับไพ่ Temperance ใบนี้แหละนะครับน้ำที่มันผ่านพัดไปน้ำที่มันไหลไปเนี่ยไม่มีวันหวนคืนก็เปรียบเสมือนกับความรักของคุณกับเขาเช่นกันความรักกับเขาที่เขาเปลี่ยนไปเขาจากเราไป เขาก็มีวันที่จะหวนคืนเราอาจจะบอกว่าเราเสียใจเราอยากจะบอกว่าเราอยากจะกลับไปแก้ไขอยากจะขอโอกาสอยากจะแก้ไขที่เราเคยทำปัญหาทุกอย่างแต่ตอนนี้เหมือนกับมันสายเกินไปแล้วมันทำได้แค่เพียงแค่ยืนมองดูที่ของเราที่ที่เราเคยยืนอยู่กับเขานั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับ King of Wands เข้ามา ไพ่ King of Wands ใบนี้ก็เหมือนกับความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ทำให้คุณนึกถึงว่ามันเคยมีรากนะมันเหมือนกับเคยมีความรู้สึกที่มีความต้องการมีความรู้สึกที่เหมือนกับ King of Wands น่ะเป็นต้นไม้ที่เราดูเหมือนกับมันดูน่าอบอุ่นน่าร่มเย็นพึ่งพาอาศัยได้ นะครับมองไปทีไรก็เหมือนกับเออเราอยากได้ต้นไม้ต้นนี้แต่ตอนนี้ไพ่ King of Wands ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาเป็นต้นไม้ไปแล้วฝังลึกลงไปแล้วมันเหมือนกับความรู้สึกของเรากับเขามันเหมือนกับความทรงจำที่มันผ่านลงไปแล้วถ้าไม่ยอมมองลงไปในใต้ดินหรือมองลงไปที่รากลึกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกเลยว่าเราเคยผ่านอะไรกันมานะครับเพราะฉะนั้นไพ่ King of Wands ใบนี้เราบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยจะผ่านเรื่องราวกันมามากมายเลยทำอะไรหลายอย่างร่วมกันซึ่งมันมีความสุขมีความทุกข์ปะปนกันไปแต่หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้เหมือนกับไพ่ King of Wands เข้ามาตอนนี้เขาเริ่มเติบโตขึ้นแล้วเขาเหมือนกับต้นไม้ต้นนึงที่โตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่มันโตขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มมองอยู่ข้างบนแล้วจะไม่สนใจรากที่เราเคยปลูกกันมาเคยเพาะบ่มเคยสร้างกันมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับตอนนี้ชีวิตของเขาเนี่ยจะเจอสิ่งที่เขาต้องการเจอความสุขมีหน้าที่การงานมีจุดมุ่งหมายมีความคิดมีความต้องการของตัวเองโดยทำให้ตอนนี้เขาไม่พร้อมที่จะกลับมาหาคุณหรือไม่พร้อมที่จะเหมือนกับมีเราไม่พร้อมที่ชัดเจนกับเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ King of Wands ใบนี้บอกว่า เขาอาจจะต้องการคุณในตอนนั้น ตอนที่เขามีเป็นแค่รากตอนที่เขาเพิ่งเริ่มต้นตอนที่เขาต้องการพื้นฐาน นะครับผมแต่พอพอเขาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยความรู้สึกของเขาก็เหมือนกับ King of Wands ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้อะเขาไม่จำเป็นต้องแคร์คุณหรือว่าต้องเกณฑ์ต้องที่จะกลับมาชัดเจนกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เหมือนกับไพ่ใบเจ็ด Seven of Pentacles หรือไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้ มันเหมือนความรู้สึกสุดท้ายไพ่ใบสรุปของชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าถ้าคุณไม่ยอมมองดูนะว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณทุ่มเทลงไปเนี่ยคุณก็คงจะเหมือนกับไม่รู้สึกเสียดายกับมันหรอกแต่คุณที่เป็นแบบนี้ที่คุณยังรู้สึกแบบนี้ก็เพราะไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามาคุณกับคนรักของคุณอาจจะผ่านอะไรกันมาเยอะคบกันมายาวนานคุณเลยมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ ยังอยากจะยิ้มอยู่อะรู้สึกถึงเหมือนจะไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดเหรียญเห็นไหมครับเป็นภาพของเด็กคนนึงที่เหมือนกับเป็นช่วงที่เวลาที่มันเป็นเด็กอะมองอะไรก็เหมือนกับมีความสุขมองอะไรก็ดีไปหมดมันก็เหมือนความรู้สึกแรกๆของชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าเรายังนึกถึงที่มันผ่านมาที่เราทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน หลายๆสิ่งที่เราสร้างกันมานะครับผมเราค่อนข้างจะเห็นคุณค่าของมันเราผ่านอะไรกันมาเยอะคบกันมาหลายปีคบกันมานานหลายเวลาแล้วนะครับมันเกิดเหมือนกับไพ่เจ็ดเหรียญความผูกพันหลายๆอย่างมันยังคงอยู่เราเข้าใจแหละชาวราศีสิงห์หลายท่านคงเข้าใจว่าเรามีความผูกพันเราคบกันมานานแต่คงรู้สึกอยู่นะครับผมเรายังคงรู้สึกถึงสิ่งที่มันผ่านมาที่เราทำหลายๆอย่างร่วมกันแต่เห็นไหมครับผมว่าความผูกพันเนี่ยมันมีไพ่ Tower ไพ่ King ถือดาบเข้ามากับ Emperor ความผูกพันไม่สามารถซื้อความรักได้นะความผูกพันหรือสิ่งหลายสิ่งอย่างที่เราทำร่วมกันมาเนี่ยถ้าเราดีพอถ้าเรามีค่าพอเนี่ย มันคงสามารถซื้อใจแล้วก็สามารถใจแลกใจเนี่ยใช้ไม่ได้กับทุกคนนั่นเองนะครับความผูกพันไม่สามารถซื้อความรักได้นั่นเองมาดูไพ่ของคนรักชาวราศีสิงห์ดีกว่าว่าเขารู้สึกไงกับคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะผมไพ่ The Chariot เข้ามานะผมตอนนี้ก็เหมือนกับคนที่เขาเหมือนกับมองเห็นเส้นทางหนึ่งที่เหมือนกับ ทางสองทางให้เลือกอะทางหนึ่งเขาเหมือนกับทางสีดำอีกทางนึงคือคุณเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับคนที่มีทางเลือกเขาสามารถที่จะไปทำสิ่งที่เขาอยากจะทำได้เขาอาจจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่มันเป็นไพ่ทางสีดำเลือกทางที่มันผิดทางที่มันไม่ดีแต่เขาก็รู้แหละครับว่าคุณคือคนที่ดีนะ คุณคือคนที่ทำดีกับเขานะคุณคือคนที่เคยดีกับเขามาก่อนคุณสองคนเคยมีความรู้สึกดีร่วมกันมาก่อนเขาก็รู้ว่าทางไหนมันดีแต่เขาอาจจะไปหลงผิดตัดสินใจเลือกสิ่งที่มันไม่ดีจนกลายเป็นเหมือนกับตอนนี้เขาคิดว่าเขาไปข้างหน้าแล้วเหมือนกับอย่างที่ผมบอกไปว่า ก็หัวใจของเขาตัวของเธอตัวของเขาเนี่ยมีหัวใจเพื่อวันข้างหน้าแต่เราเนี่ยมีหัวใจให้กับเขามีหัวใจไว้กับความหลังกับความที่รักกันความรู้สึกที่เรามีค่าให้แก่กันนั่นเองเขาอาจจะลืมง่ายเขาอาจจะคิดว่าเขาตัดสินใจไปทำอะไรก็ได้แต่เราเนี่ยเป็นผู้หญิงเราอาจจะรู้สึกว่าฝังใจรักใครไปแล้วผูกพันลืมยากนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่ The Hangman ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึงคุณนะแต่เห็นไหมผมไพ่ The Hangman ไม่ได้บอกว่าเขาเหมือนกับคนที่ล่ามโซ่ตัวตัวเองไว้อะผูกขาตัวเองไว้ผูกแขนตัวเองไว้ไม่ยอมมาหาคุณเพราะฉะนั้น The Hangman ไม่ได้บอกว่าเขาก็คิดถึงคุณนะแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรให้เพื่อคุณเลย เขาไม่เลือกที่จะกลับมาเขาไม่เลือกที่จะเหมือนกับกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเคยสิ่งที่เขาเคยทำเหมือนกับอัศวินถือดาบใบนี้ เขาไม่เลือกที่จะกลับมาเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยเป็นเขาลืมตัวเองไปแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยแคร์เขาเคยรักเขาเคยกลับมาทุกครั้งเคยกลับมาหาเราทุกครั้งที่มีปัญหาเคยแคร์เรามากกว่านี้เคยรักเรามากกว่านี้แต่ตอนนี้ไพ่ขึ้นมาว่า The Hangman เขากลับกลายเป็นคนหนึ่งที่เขาคิดถึงเราก็จริงแต่เขากลับรู้สึกว่าเขาเฉยชาเขาไม่กลับมาเขาไม่ทำอะไรทุกอย่างเพื่อเราเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น The Hangman ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดคุณถามว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเขายังคงคิดถึงคุณนะ ซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่ห้าเหรียญเข้ามา สาเหตุที่เขาไม่สนใจคุณสาเหตุที่เขายังไม่กลับมาเพราะไพ่ห้าเหรียญใบนี้ Five of Pentacles เนี่ยก็คือเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับหาที่พักกำลังเดินท่ามกลางพายุหิมะแล้วเหมือนกับกำลังหลงทางอยู่ ผมเลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ยคุณคงเหมือนกับกำลังตามหาความรักของคุณตามหาหัวใจของคุณตามหาคนคนเดิมว่าตอนนี้หัวใจของเราเนี่ยอยู่ไหนนะตามหาว่าคนรักของเราเนี่ยตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหน เขาสุดขอบฟ้าเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงไหนนะเขานั่งรอเราอยู่หรือเปล่า พยายามตามหาเขากาลเวลาเหมือนกับมันมัน มันเดินต่อไปข้างหน้าแต่เราเดินเหมือนกับเดินสวนกาลเวลาเรายังเหมือนกับนึกถึงภาพเขานึกถึงวันเวลาที่เราเคยทำหลายๆอย่างร่วมกันภาพเขายังคงชัดเจนอยู่ในหัวใจของเราภาพเขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมตลอดเวลาที่เราค้นหาหรือว่ายามคิดถึงเขาทุกทีไรเนี่ยก็นึกถึงเขาว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราเคยทำร่วมกันมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เลยเหมือนกับเรายังพยายามค้นหาอยู่เลยว่าเขาคนนั้นอยู่ไหนอ่ะ พยายามเดินสวนกาลเวลาอยู่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่ห้าเหรียญใบนี้ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่กำลังตามอยู่เขาหรือเปล่ากำลังเหมือนกับเหนื่อยเจ็บปวดเสียใจแต่ก็ยังคงเหมือนกับไม่ยอมปล่อยหรือเปล่ายังถือขันขันหนึ่งยังถือน้ำความรู้สึกทุกอย่างไว้เนี่ยไว้ในใจของเราอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาก็คือเด็กถือถ้วยเข้ามาคนหนึ่งชาวสิงห์อาจจะคิดว่าขอโอกาส นะครับผมแต่อีกคนนึงเขาเลือกที่จะเหมือนกับ เด็กถือถ้วยเหมือนกับเราเนี่ยแหละ Page of Cup เนี่ยแหละ คนหนึ่งเขาเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงหากว่าเราเหมือนกับเป็นสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ไม่ดีนะครับไพ่ใบนี้เลยเหมือนกับชาวสิงห์รู้สึกว่าคุณอาจจะทำอะไรที่มันไม่ดีไป คุณอาจจะคิดว่าเออเราจะขอโอกาสนะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมกลับมาแก้ไขกลับมาลองดูอีกครั้งได้หรือเปล่า มีตั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำกับเขาอยากใช้เวลากับเขาอยากจะทำด้วยกันนะผมมีตั้งหลายที่อยากจะไปด้วยกันด้วยซ้ำแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาคิดว่าพอดีกว่า เขาคิดว่าเขาเหมือนกับปัญหามันพังไปแล้ว เขาไม่ต้องการกลับมาแล้ว เขาอยากจะไปเหมือนกับสร้างสีสันมีความสุขมากกว่า เพราะฉะนั้นคุณน่ะไพ่เด็กถือถ้วยมาบอกว่าคุณสองคนเนี่ย นะครับมันคือการที่เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว คนรักของชาวราศีสิงห์ตอนนี้เขาจะเหมือนกับไปเลือกสิ่งใหม่ไปเลือกการเปลี่ยนแปลงเลือกการเริ่มต้นใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับคุณควรจะเหมือนกับบอกกับเขาว่าดีใจด้วยนะ แล้วเราควรไปเริ่มต้นใหม่เช่นกัน หรือเราควรจะเหมือนกับไปเริ่มต้นใหม่ได้แล้วเช่นกันนั่นเอง เขาเริ่มต้นใหม่แล้ว เราอย่าจมอยู่ เราอย่าจมเหมือนกับคนที่มันเหมือนกับยังจมอยู่ยังรู้สึกอยู่ เราควรจะเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนอากาศในการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองเช่นกันนะครับผมสำหรับชาวสิงห์หลายท่านที่เป็นแบบนี้นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่ oracle แนะนำชาวสิงห์ในเดือนกรกฎาคมว่า Shine Bright Like a Candle นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณยังร้องไห้อยู่เนี่ย คุณยังเสียใจอยู่แล้วคุณไม่ยอมยิ้มอ่ะมันก็เหมือนการที่คุณยังเหมือนกับไม่ยอมระบายสีไม่ยอมสร้างความสุขไม่ยอมสร้างสีสันกับตัวเอง สิ่งดีๆก็จะไม่มีหรอกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณเอาแต่จมอยู่เอาแต่ความความเสียใจเดินหมุนเวียนการกาลเวลาเนี่ยมันผ่านพัดคุณไปแล้วคุณไม่ยอมเดินตามเวลาเนี่ยคุณเดินสวนกาลเวลา move on เป็นวงกลมเนี่ย นะครับผมยังคงรู้สึกเขาภาพเขายังชัดเจนทุกอย่าง เหมือนที่เขาเพิ่งเลิกกับคุณเมื่อวานเหมือนกับเขายังเจอคุณเมื่อวานอยู่เนี่ย คุณอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับมันเจ็บเปล่าๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าคุณยังมีโอกาสแก้ไข ยังมีโอกาสที่จะไปขอโทษหรือว่าไปพูดคุยกับเขาหรืออยากจะเหมือนกับไปเคลียร์ปัญหาคาใจกันเนี่ย คุณควรจะเริ่มต้นบ้าง คุณควรจะลองเปลี่ยนแปลงดูบ้าง แต่คุณคิดว่าเออมันจบไปแล้ว เขาไม่กลับมาแล้ว คุณก็รู้ดี มีแต่เราเนี่ยแหละที่เดินสวนกาลเวลานะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่นี้เราบอกว่า อยากจะให้คุณเนี่ยไม่อยากให้ปล่อยเวลาผ่านพ้นไปอย่างเดียว อยากให้คุณเริ่มยิ้ม เริ่มสร้างความสุข เริ่มเลิกเริ่มสร้างความสีสันในชีวิต อยากทำอะไรที่มีความสุขก็ทำซะเถอะนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์หลายท่านให้ทำแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ